สวัสดีครับมื้อนี้ก็สิพามาวัดวังน้ำเย็นจังหวัดมหาสารคาม
ตัวเจ้าบาทพ่อตัวนี้ ราคาฮะ2 ล้าน
2 ล้าน
3 ล้าน
ควายตัวละ3 ล้าน งาม วันนี้มาทำบุญที่วัดวังน้ำเย็นนะครับก็พอดีมาเจอ ลูกศิษย์หลวงพ่อสุริยันนะครับนำควายมูลค่า2 ถึง 3 ล้านครับมาถวายให้หลวงพ่อครับ
เด็ดแล้วครับอาจารย์
ไปจุกไปอาบน้ำพุ่น ไป
เย็นมากครับน้ำเย็นมาก ไม่
หลวงพ่อก็สิ รดน้ำมนต์ให้ควายนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลครับ ก็ถือว่าควายตัวนี้ฮู้คักนะครับ ขนาดคนหลายนะครับ ขึ้นมาถึงศาลาเลยเด้ครับ แต่ว่าก็บ่ได้ตื่นเลยครับ
ระวังนะครับระวัง เยี่ยมเลย
เบาเบาเบาเลื่อน
เหมียวเหมียวไปไหน
จากนั้นนะครับหลวงพ่อก็ให้คนเอาควายไปเก็บนะครับที่ เฮ็ดคอกไว้อยู่ด้านนอกนะครับซึ่งก็ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีครับจาก ผู้ดูแลของพระอาจารย์สุริยันครับ โอ้ครับควายบ่ตื่นคนเลยครับ ใส่พ่อข้ามทาง เดี๋ยวเดินไปนู่นเลย ครับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ